สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมกลับมาพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องอาหาร การกินของเราครับผม รับหน้าที่ ดำเนินรายการโดยผมว่าน้อยนะครับผม ครับมาพ้อกันที่อยู่ในครัวจั่งซี้เนาะก็ มีเมนูมา ให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับได้เฮ็ดนำได้เบิ่งนะครับมาแนะนำ มาเสนอนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นเมนูแบบอีสานอีสานจักหน่อยครับนะครับ ก็มื้อนี้พอดี น้อง คนรู้จักน้องแฟนคลับเรานี่ล่ะเอาเพิ่นเอาปลามาให้ครับผม เป็นปลายี่สกเนาะก็ว่าบอกเพิ่นว่าสิเฮ็ด ปลาส้ม นะครับเฮ็ดปลาส้มให้ นะครับก็เลยพอดีก็มาแชร์ให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำนะครับ เป็นปลายี่สกครับผมพี่น้องนี่ครับ ปลายี่สก ก็พอดีสิได้เฮ็ด ส้มปลาส้มปลายี่สกให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำนะครับผมมาแชร์ให้เบิ่งนำ นะครับเอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบพี่น้อง กะตอนนี้กะ ปลายี่สก6 ตัว 6 ตัวกะ เกือบโลครับผม ตัดหัวมันออกเนาะตอนแรกมันก็โลกว่าๆอยู่หรอก มาตัดหัวออก เกือบโล นะครับ ชิ้นแรกเนาะวัตถุดิบ หั่นบั้งให้ก้างมันขาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้เกลือให้ไอ้นี่เข้าเนื้อเข้าหนังพร้อมนะครับแล้วก็ล้างดีๆล้างท้องมันนะครับ พวกเกล็ดออกล้างท้องเอาคราบเลือดเอาขี้เอาหยังออก ล้างมันสะอาดนะครับผม นะครับแล้วก็บั้งให้ก้างมันขาดนะครับ มันจะได้เข้าเนื้อเข้าหนังนำแล้วก็ก้างที่ได้บ่ติดคอนะครับ นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็มีน้ำข้าวม่าครับผมพี่น้องน้ำข้าวม่าครับ น้ำแช่ข้าวเหนียวนะครับก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น ผงชูรสครับผม ผงชูรสนี่2 ช้อนชาครับผมพี่น้อง อันนี้น้ำตาลครับน้ำตาล3 ช้อนชาครับ นะครับ นี่กระเทียมตำนะครับ บ่ต้องละเอียดหลายครับเอาพอมันแตกพอมันอันนี้แหละ แตกเป็นก้อนให้กลิ่นหอมออกนะครับ กะขีดหนึ่งครับ ประมาณขีดหนึ่ง เกลือนี่ก็3ช้อนแกงครับ3ช้อนโต๊ะครับผม3ช้อนนี่ปาดหน้านะครับ บ่ได้พูนนะครับ แล้วก็นะครับข้าวเหนียว1สุกครับ ประมาณขีดหนึ่งคือกันครับผม ขีดกว่าๆนะครับ อาศัยว่ายัดท้องปลาเนาะครับผมพี่น้อง นะครับ มีส่ำนี้ครับวัตถุดิบครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกพี่น้อง เอาปลาแช่น้ำเข้ามาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ล้างนี่ล้างนี่เอาลงแช่เลยครับผม นะครับ ลงแช่ไว้เพราะว่าเขาบังน้ำบังหยังแล้วเรียบร้อยนะครับ บัง ก้างให้มันเข้าน้ำเข้าหยังเดี๋ยวเขาแช่น้ำเข้ามาครับ ดับคาวก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ผมสิแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม นะครับเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงมาพอกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็ผ่านไปก็ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม มาเบิ่งปลาเฮาวันนี้ ล้างเลยครับวันนี้พี่น้อง ล้างดีๆบีบน้ำออกนะครับ น้ำเลือดน้ำนี่มันออกครับ สังเกตว่าตัวปลาจะเป็นบ่ค่อย มันบ่มึนนะครับ มันฝืดๆมือนะครับ ครับ ต่อไปเรามาเฮ็ด เอาเครื่อง ลงปรุงก่อนครับจั่งเอาปลาลงเนาะ แรกก็นี่ครับพี่น้องเอาเกลือลงก่อนครับ เกลือที่เราเตรียมไว้ครับผม เกลือน้ำตาลครับผม ผงชูรสครับ กระเทียมครับผม ทีนี้ใส่น้ำมันแตกก่อนครับผมให้มันแตก คนให้มันเข้ากันครับผมเนาะ เครื่องปรุงมันเข้ากันก่อนเนาะ ครับ ต่อไปก็ปลาลงเลยพี่น้อง ซาวให้มันเข้ากันครับ เจ้าทั้งคั่นทั้งบีบทั้งนวดนะครับให้ เกลือให้ น้ำตาลผงชูรสมันเข้าเครื่องกันครับให้มันเข้าในเนื้อปลาเนาะ กดคั่นบีบนวดไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ครับพี่น้อง เข้ากันได้ที่ก็ ประมาณ5-6 นาทีนะครับ โอเคแล้วก็เอามา จัดเตรียมใส่อับแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องขั้นตอนนี้ก็ เอาเข้ายัดในท้องมันก่อนครับพี่น้อง ครับ ยัดท้องไปเลย เสร็จแล้วก็ ใส่อับเลยครับ ครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็หน้าตาจั่งซี้ครับผม เรียบร้อย เราปิดฝาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไว้ เก็บไว้ 2-3 มื้อพู้นล่ะครับ คันไผบ่อยากทอดกินเลยก็เอาไปทอดได้ครับ ถ้าบ่มักส้มนะครับ ถ้าส้มก็รอ 2-3 มื้อพู้นล่ะครับ ครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงนี้นะครับผม ถ้าใครอยากได้สูตรนี้ไปเฮ็ดกินก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ แซ่บบ่แซ่บปานใด ได้ผลเป็นจั่งใดก็เม้นมาบอกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องหม่องใดก็ขออภัยหลายเด้อครับ พี่น้อง ครับ แต่ว่าสูตรนี้ผมก็เฮ็ดกินมาประจำนี่แหละครับผม สูตรบ้านๆนะครับ แต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมานะครับผม ครับ แล้วคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออำลาพาจากแค่เพียงนี้นะครับผม พี่น้อง สวัสดีครับผม